สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาทดสอบประสิทธิภาพของหัวพ่นเทอร์โบที่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาสดๆร้อนๆเลยนะครับทำไมต้องใช้ชื่อว่าหัวพ่นเทอร์โบเพราะว่า มันเป็นหัวพ่นที่พ่นได้แรงไกลเป็นละอองฝอยนะครับ ซึ่งหัวพ่นแบบนี้ลักษณะเนี้ย ส่วนใหญ่เขาจะใช้กับถังพ่นที่สะพายหลังนะครับ ใช้กับปั๊มเบนซินนะครับ เราอาจจะเคยเห็นอยู่นะราคาที่ผม search ดูเนี่ยรวมทั้งถังทั้งประมาณเกือบ3,000นะครับแต่ผมสั่งซื้อมาเฉพาะ หัวพ่นตัวนี้เพื่อจะใช้กับปั๊มตัวจิ๋วครับ เป็นปั๊มในถังพ่นยาขนาดเล็กนะครับถังพ่นปุ๋ยขนาดเล็ก12 โวลต์ DC ปัญหาก็คือสายต่อครับเพราะว่ามันจะมีเกลียวนอกเกลียวในอุปกรณ์ที่ผมดัดแปลงใช้ก็คือตัวนี้เลยครับเป็น แกนของหัวพ่นเก่าเพื่อจะเอาเกลียวนอกตัวนี้ไปสวมเข้ากับเกลียวในเข้ากับหัวพ่นเทอร์โบก็ถอดออกมาแบบนี้เลยครับแล้วก็ทำการสวมเข้าไปครับเป็นการ reuse อุปกรณ์เก่ามาใช้ใหม่นะครับดัดแปลงเอาเองเพื่อความประหยัด จากนั้นครับสายที่ผมใช้เนี่ย ผมจะใช้สายวัดระดับน้ำธรรมดาครับเมตรละ7 บาทเอามาสวมเข้ากับ แกนหัวพ่นเก่าในลักษณะแบบนี้เลยครับแต่มันก็สวมยากอยู่นะอันนี้ผมไปตากแดดไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อความคงทนเพื่อความแข็งแรงกันหลุดเนี่ย ก็ หายางดำมารัดนิดนึงนะครับรัดให้แน่นไว้เพราะว่า ปั๊มตัวนี้แรงมากเดี๋ยวประกอบเสร็จเราจะได้ไปทดสอบกันส่วนสายที่ต่อกับปั๊มตัวนี้มันต้องเป็นเกลียวนอกครับมันเข้ากันไม่ได้แต่ผมมีวิธีครับก็คือจะตัดแกนของหัวพ่นเก่านี่แหละมาเป็นข้อต่อสวมเข้ากับ สายจับระดับน้ำ เหลือไว้ประมาณ1ข้อมือนะครับเสร็จแล้วก็ไปถอดเอาสายพ่นของหัวพ่นเก่านี่แหละมานะครับเอาอีกด้านหนึ่งตัดออกนะครับตัดออกนิดนึงแล้วก็เอามาสวมเข้ากับข้อต่อไทยประดิษฐ์ที่ทำไว้นะครับสวมยากหน่อยนะอันนี้ต้องไปตากแดดไว้ก่อนนะครับไม่แนะนำให้ลนไฟนะเพราะว่าประสิทธิภาพการยืดหยุ่นมันจะเสียนะครับสวมเข้าไปแบบนี้เลยถ้าจะให้ดีต้องรัดยางดำด้วยนะครับ จากนั้นก็อีกด้านหนึ่งสวมเข้ากันกับปั๊มตัวจิ๋วได้เลยครับมันเป็นเกลียวนอกเกลียวในแบบเดียวกัน แค่นี้เองครับจบเลย เราจะเอายาวเท่าไหร่ก็ได้10 เมตร20 เมตรก็ว่ากันไปนะครับแค่นี้เองครับก็ได้แล้วชุดหัวพ่นเทอร์โบแบบประหยัดนะครับใช้ปั๊มตัวจิ๋วจากนั้นเราก็ไปทดสอบกันเลยครับก็ต่อสายจากหัวพ่นเทอร์โบเข้ากับปั๊มตามปกติครับผม เสร็จแล้วผมจะใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 16 แอมป์ที่สั่งซื้อมาเหมือนกันนะครับเป็นแบตลิเธียมตัวนี้ ใช้ไปหลายรอบหลายคลิปแล้วนะครับพอปั๊มเริ่มทำงานเราก็จะไปพิสูจน์กันว่ามันจะพ่นไกล แรงจริงไหมนะครับผมใช้สายจับระดับน้ำเนี่ยความยาวที่ 10 เมตรนะครับไปดูผลงานครับ โอ้โห สุดยอดครับผมพ่นไกล แรงแล้วก็เป็นละอองฝอยคือหัวพ่นเทอร์โบเนี่ยมันจะปรับได้นะครับถ้าหมุนมาทางซ้ายหมุนทางด้ามนะครับ หมุนด้ามมาทางซ้ายนิดนึงก็จะพ่นเป็น ละอองฝอยแบบนี้ครับหมุนมาทางซ้ายนี่คือลักษณะการหมุนมาทางซ้ายนะครับ ระยะในการพ่นโอ้โหถือว่าไกลนะครับประมาณ3เมตรได้เลย ถ้ามีต้นไม้ที่มีทรงพุ่มสูง 5-6 เมตรเนี่ยผมว่าหัวพ่นตัวนี้ต่อด้ามเข้าไปนิดนึงได้สบายเลย10เมตรก็ยังถึงครับ ถ้าหมุนมาทางขวาก็จะเป็นแบบฉีดแบบแรงนะครับแรงอัดสูงแต่ถ้าหมุนมาทางซ้ายก็จะเป็นละอองฝอยนะครับนี่คือหัวพ่นเทอร์โบ ประดิษฐ์เองครับ ไม่ต้องไปสั่งซื้อเป็นชุดผมซื้อมาแค่หัวพ่นตัวนี้ตัวเดียว100 กว่าบาทครับแล้วก็มาต่อกับสายจับระดับน้ำแล้วก็มีหัวพ่นเก่านะครับซึ่งเป็นเกลียวนอก เอาไปสวมกับเกลียวในตรงจุดต่อสายของหัวพ่นเทอร์โบนะครับระยะทางในการพ่นความไกลเนี่ยผมลองสอบดูเนี่ยไปที่6เมตรนะครับสามารถพ่นไกลได้6เมตรอันนี้ใช้ปั๊มตัวจิ๋วนะครับ เป็นปั๊มจาก เครื่องพ่นปุ๋ยเก่ามาต่อกับแบต12โวลต์16แอมป์ครับแบตก็ราคาไม่ถึงพัน ปั๊มตัวจิ๋วก็ไม่ถึง200หัวพ่นก็ไม่ถึง200บาทครับ สายที่ผมใช้เนี่ยเป็นสายจับระดับน้ำธรรมดาแต่เราต้องมีสายจากหัวพ่นเก่านะครับแล้วก็หัวพ่นเก่าเพื่อมาประยุกต์ทำเป็นจุดต่อสายนะครับก็จะได้ในลักษณะนี้เลยแรงมากฉีดล้างรถยนต์ก็ได้และที่สำคัญครับต่อกับแผงโซลาร์เซลล์ ก็ได้เหมือนกันแรงเหมือนกันนะครับนี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผมทำเองเอาไว้ใช้เองด้วยนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้พ่นทุกวันถูกไหมไม่จำเป็นต้องซื้อครบชุดนะครับมีแค่หัวพ่นแล้วก็ปั๊มตัวเล็กๆแล้วก็สายที่ใช้เนี่ยก็เป็นสายจับระดับน้ำธรรมดาเมตรละ7บาทครับเอา 10-20 เมตรยังได้เลยเพื่อความสะดวกสบายครับไม่ต้องสะพายหลังเราแค่ผสมปุ๋ยไว้ในถัง100ลิตรฉีดพ่นไม่ว่าต้นไม้พุ่มจะใหญ่แค่ไหนสูงแค่ไหน หัวพ่นเทอร์โบตามที่ผมทำให้ดูนี้ผ่านฉลุยครับลองนำไปประยุกต์ดัดแปลงใช้ดูอุปกรณ์ทุกอย่างที่ใช้ในคลิปนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำบรรยายใต้คลิปนี้นะครับสวัสดีและขอบคุณครับผม